สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์พาหาเห็ดพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกแล้วเด้อ เห็ดปวกนั่น ฝนตกบ่เซา เบิ่งติละพี่น้อง อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์เอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดปวกตาบพี่น้องนี่ เห็ดปวกตาบ ถ้าพ่อใหญ่กานต์จำบ่ผิดเด้ น่าจะแม่น เพราะว่าดอกมันสีขาวๆเนาะ เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้ มันเป็นพ่นพี่น้อง เป็นพ่นเนาะครับเนาะ เป็นพ่น โอ้ ตอน ตอนถ้าหน้าฝนออก ถ้าหน้าฝน ฝนตก เอ่อ ตกหลายๆแบบนี้ แล้วก็มันแดดสักสี่ห้ามื้อ อันนั้นให้ออกหลายเด้อบ่นี่ อ่า มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน เห็ดปวกออกนั่น เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก็จะเก็บเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เก็บกันเด้อ ได้อยู่ บ่มีอีกบ่เนาะ ได้อยู่สี่ดอกพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อน ทางพี่มีอยู่บ่ เฮ้ย หาเห็ด พ่อใหญ่กานต์เพิ่งพ้อเห็ดบ่นี่ อันนี้เห็ดหยังเนาะ แม่นบ่ล่ะนี่ บ่แม่นเนาะ อันนี้เห็ดหยังบ่ฮู้บ่นี่ อันนี้เห็ดหยังล่ะ อันนี้ก็บ่แม่นดอก อันนี้เห็ดหยังนี่นี่ เห็ดหยังฮะ นี่เหนียว จักเห็ดหยังพี่น้อง โอ้ มันออกหลายอย่าง เห็ด เก็บไปมั่วเบิดเอาบ่ดิ เก็บไปเจ้าของต้องเอาไปให้ยายเบิ่งซะก่อนเด้ เอาให้แม่ใหญ่เบิ่งซะก่อนว่ามันกินได้บ่ได้เนี่ย แม่นเห็ดปวกแม่นบ่แม่นบ่ฮู้แล้วเนาะ คาดว่าแต่ว่าถ้าจำบ่ผิดก็น่าจะแม่นเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์หาเห็ดบ่ได้เห็ดจักเที่ยเด้พี่น้องนี่ อ่า ถ้ามัน ถ้ามันเป็นจีแบบของเขานี่ บ่ได้ก็เขาดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งพูนอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง สุดเดียวพ่อใหญ่กานต์ได้อยู่เด้ ยามบ่นี่ เก็บแต่หม่องเก่าพุ่นล่ะ ไปยามแต่หม่องเก่าพี่น้อง ยามบ่ได้ ไปเบิ่งทางพี่แล้วเนาะ เช้านี้ไข่อยู่ดอก ได้ ได้เห็ดแล้วพี่น้องนี่ ได้เห็ดแล้ว ได้เห็ดแล้ว เอาไปใส่ป่น ซ้ำนี่ดอกสองดอกก็ใส่ป่นได้ โอ้ หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลาย แต่เห็ดปวกนี่พ่อใหญ่กานต์บ่ค่อยมักเท่าใดสู้เห็ดละโงกบ่ได้ เห็ดละโงก หรือว่าทางเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดกะลานกะเหลืองนะพี่น้อง แต่ว่าทางอีสานเพิ่นเอิ้นเห็ดละโงกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน หาซอยกันพี่น้องนี่ แถวนี้แล้วมันอาจจะมี สุเทียพ่อใหญ่กานต์เก็บแถวนี้แล้วนี่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดปวกหน่อย บ่มีพี่น้อง บ่มีเนาะ แต่ว่าเป็นทางคนเที่ยวเข้ามาเบิ่งติละนี่ จนเป็นทางบ่ละไป คนเที่ยวมายามน่ะ แถวนี้มีบ่ สุเทียมันก็ออกอยู่เด้ พอได้ปนอยู่พี่น้อง ดอกสองดอกแน่หยังแน่น่ะนะ แต่ว่า รอบนี้บ่เห็นเว้ย บ่มีเว้ย โอ้ย ว่าจะเก็บเห็ดโชว์สักหน่อยหนึ่ง บ่ได้ซ้ำบ่ได้ ถ้ามันออกน้อยๆโผล่ขึ้นพ้นดินน้อยๆนี่ดำๆนี่ที่เขาไปขุดเอานั่น โอ้ยพ่อใหญ่กานต์บ่ต้องบ่ต้องถามพ่อใหญ่กานต์เด้อพ่อใหญ่กานต์บ่ได้กับเขาจักเที่ยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาตาลายเบิด เห็นแต่ใบตองแห้ง คือกันเบิดบัดนี้ ตาผู้เฒ่าเนาะ บ่มี น่าจะ <laughs> ทั้งพี่ก็บ่มีดอก เอ่ออีกจักหน่อยก็กินเห็ดนี่แล้วพี่น้อง ใต้กกไม้พ่อใหญ่กานต์นี่ล่ะ รอให้มันใหญ่จักหน่อยกัน เอ้า สรุปแล้วได้ได้เห็ดสี่ดอกก็พอแล้วล่ะพี่น้อง มีแต่มดแดง มดแดงกัดมานี่ นี่ โอ้ มด มดกัดพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหว เอาได้เห็ดสี่ดอกนี่ก็พอแล้วเนาะ พอสำนี้ละพี่น้อง พาหาเห็ด <laughs> พอได้อยาก พอได้กินอยู่นี่ อ่า ได้สี่ดอกก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก เออ ตำป่น ตำป่นเห็ด หน่อไม้ต้ม หาผักหลายๆ มาจ้ำแจ่ว ข้าวฮ้อนๆ อุ้ย แซ่บหลายบัดนี้ กินข้าวมีความสุขแซ่บหลายเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ